ถูกสุดที่ขายไป
ก็ว่าหมื่นกว่าสองหมื่นประมาณนั้นแหละมันถ้าสองหมื่นถือว่าวัวยังสวยเลยนะถ้าสองหมื่น
อ๋อ อย่างดีเลยนะ
ยังสวยเลยสองหมื่นอ่ะ
ครับผม
ถ้าสองหมื่นยังสวยเลย
อืม
ยากยากมากเลยยางยางพวกนี้กับเด็กพวกลูกๆพวกนี้เนี่ยถ้าเราจะขายเนี่ย สามพันสามพันห้ามันจะได้ไหมนี่
ตัวไหน
นี่พวกลูกสาวพวกนี้เนี่ย
โอ้มันถูกขนาดนั้นเลยครับนะ
ใช่ สามพันห้าจะได้ไหมนี่ นี่พวกนี้นี่
อ๋อ
มันถูกจริงๆ
ถ้าคนเลี้ยงออกป่าขนาดนี้นะเหนื่อยเลยนะผมว่านะ ไซส์ขนาดนี้นะถ้าสามพันห้าจะกล้าซื้อหรือเปล่านะอืม
อืม ใช่ ใช่
ในห้อยก็มาซื้อเยอะอยู่ไหมหรือว่ายังไง
ก็มาเป็นช่วงมาช่วงมาอยู่มาอยู่แต่สาเหตุจากอะไร
ครับผม มันดิ้นรนทุรายบ่
อืมดิ้นปุ๊บเดียวไม่ถึงห้าทีตายเลย
อ๋อ ยืนยืนกินฟางนะ
แต่แต่ แต่เราเราคิดว่าเราก็คิดว่าเป็นยาเราก็คิดว่าเป็นโดนโยนกินยามาเนาะแต่
อ่า
น่าจะไม่ใช่ยาแล้วถ้าถ้ายาไม่ตายเร็ว ถ้าวัวกินยามาไม่ตายเร็ว
อืม ครับผม
วัวกินยามาไม่ตายเร็วหรอก
คุณอาคิดว่าน่าจะเป็นตะขาบ
น่าเป็นตะขาบพุทธขาบ
เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นตะขาบ
เพราะว่าตะขาบในพิษมันกับพวกสัตว์ประเภทนี้จะจะตายเร็วมากเลย
รุนแรง
รุนแรงครับ
อ๋อ
ผมคิดว่าเป็นตะขาบนะ
ครับผม
แล้วผมไม่คิดว่าเป็นงูด้วย
เพราะอะไรครับคุณอา
เพราะว่างูเพราะว่ามันงูมันไม่น่าจะขนาดนี้หรอกว่ามันเพราะว่ามันผมเจอมัน ไม่ใช่ไม่ใช่งูเพราะว่าไม่ใช่งูครับ
อ๋อ
เจ้าของไม่ได้กินมีแต่ล้นให้วัวนี่แหละ
อ๋อ
อืมมีแต่ให้วัวเลย
ครับผมอันนี้เห็นคุณลุงบอกว่าเลี้ยงมานานแล้ว
ไหน
เลี้ยงวัวนี่
โอ้ผมตั้งแต่พศ เอสี่ห้ามั้งสี่ห้าสี่ห้าผมผมเลี้ยงมา
สี่ห้านะ ครับผมเมื่อก่อนมาเห็นมีชาเล่ด้วยนะ
ผมเลี้ยงมาสี่ห้า โอ้แต่ก่อนผมเลี้ยงชาเล่
คือวัวพ่อพันธุ์ของคุณอานะครับ
นี่มากันเลย
โอ้ใหญ่เนาะ
เรียกเรียกชื่อหงนี่รู้จักเลย
ทับทีละเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าร้อยยัง
ห้าร้อย
ยังตามกันยากนี่นี่ขังไว้นานเดี๋ยวนี้ผอมจน
อ๋อทำไมบอกว่าขังไว้นานผม
ไม่แต่ของมีเวลาด้วยไม่บ้านแต่ก่อนเป็นบ้านเดี๋ยวนี้ไม่ไม่บ้านพิการ
อืม
ติดเตียงช่วง
ติดเตียง
ติดเตียงมาสองปีผม
อ๋อ ครับผมก็เลยมีคนช่วยเลี้ยงนะ แล้วก็เจอคนที่มาผสม จัดให้ดีด้วยนะ
ก็ก็ เราก็มีอยู่ที่ทำสวนยางอะไรก็ทิ้งมันเพราะว่ามันมีเวลาเลยมันยังขัง
อ๋อครับผมเสียดายไหมครับถ้าจะปล่อยไปเนี่ย
ก็เสียดายเพราะว่าผมซื้อมาจากยโสตัวนี้
อ๋อซื้อมาจากยโส
เออตลาดไอ้น้องเชียงขวางแต่แต่แต่ก่อนแต่ก่อนมันเป็นแค่ประมาณปีเดียวเอ้ยเล็กๆนั้นนี่ผมซื้อมานี่
วัวปีเดียวนะ
แต่ก่อนผมซื้อมาปีเดียวนี่
ซื้อมาเท่าไหร่ครับคุณอา
ผมซื้อมาสามหมื่นกว่า
โอ้ <laughs>
สามหมื่นกว่าแต่ก่อนวัวราคามันมันแพงด้วยถ้าเราซื้อวัวพันธุ์มา
ตอนนั้นทำไมถึงเลือกซื้อวัวตัวผู้มาไว้ที่คอก
ผมมันมันพ่อพันธุ์มันหายาก
มีความตั้งใจนะ
พ่อพันธุ์แต่ก่อนหายากมาก
อ่า
หายากมากพ่อพันธุ์แต่ก่อนอ่ะ
อ่า
ครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะหาวัว
จะไปซื้อมาก็เลยไปซื้ออืม
ตัวผู้มาไว้ที่คอก
ใช่
ครับผมพอมีแล้วทำไมถึงได้ขายที่นี่
มันไม่มีเวลาเลยช่วงหลังๆนี่มาประมาณสามสี่ปีนี่ไม่มีเวลาเลย
ครับผม
อืม
แล้วคุณเห็นคุณอาบอกว่ามาผสมเสร็จแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ด้วย
ยากเก็บยากไหมยากเก็บยากด้วย แล้วก็ บางครั้งเราก็ติดธุระด้วยเขามาแล้วเขาก็
ไม่เจอเรา
ไม่เจอเราเจอเรา เพราะว่าการการผสมเพาะพันธุ์นี่ต้องต้องปุ๊บต้องขนไปให้เขาเลยไหม
อืม ครับ
เราต้องขนไปทับเขาเลยแต่ช่วงหลังนี่ไม่มีเวลา
เราไม่มีเวลานะ
ไม่มีเวลาเลย
อ๋อ
แต่เชื่องมากตัวนี้เชื่องมากนะนั่นนี่นะ
แข้งขาดีแล้วเนาะ
ดี
ปกติวัวขังคอกผิวพรรณจะไม่สวยขนาดนี้นะ
ใช่ดีมากเลย
อันนี้มีหัวอาหารด้วยไหมครับนี่
ไม่ไม่ไม่ละไม่ไม่มี พักผ่อนมานานแล้วหัวหา หัวหารนี่
ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเลยหัวหัวหารไม่มีหรอก
ครับผม เมื่อก่อนคุณอาเลี้ยงชาเล่เนี่ยกำไรดีไหม
ชาติยังไงก็สามหมื่นกว่าแล้วแหละปีหนึ่งปีหนึ่งขวบหนึ่งนี่สามหมื่นกว่าเลยวัว
อ่า วัวนะ
ครับขวบหนึ่งสามหมื่นกว่าสิบสองหนึ่งสามหมื่นกว่าเลย
อ่า
แต่ตอนนี้เราเราเรายอมละ
ทำไมถึงบอกยอมแล้ว
เดี๋ยวนี้ยอมเลย ยอมเลยมันมันเราเราสู้เรื่องอาหารไม่ได้หรอกอาหารเดี๋ยวนี้มันก็ตกประมาณ สามร้อยหกสิบ
อ่า
สามร้อยแต่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ไม่ไหวเลยตรงนี้ก็ต้องต้องเลี้ยงแบบเลี้ยงตามธรรมชาติ
พอได้ไหมเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่
มันก็พ้นได้ถ้ามีเวลา อดเลี้ยงไปเรื่อยๆได้อยู่
นี่ผมชอบคำว่าพอมีเวลานะแต่คุณอาเขาบอกว่าไม่มีเวลานี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเลยนะ
อืม ผมไม่มีเวลา ยางยางผมไม่ได้กินมาสองปี
อ่า นี่นะ
ไม่ไม่ได้กินมาสองปีแล้วไม่มีเวลาจริงๆ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ส่วนหนึ่งแหละที่คนเลี้ยงวัวไม่ได้เนาะ
ครับ
เวลานี่สำคัญมากเลย
สำคัญไม่มีเวลา
แล้วเห็นคุณอาบอกว่าจะมาคอกนานๆมาทีด้วยซ้ำไป
ครับผมนำมาทิ้ง
อ๋อ แล้วก็นานๆเกี่ยวหญ้าให้กินทีด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่มีมีเวลาเพราะว่า
อืม
เราต้องดูแลคนคนไข้ติดเตียงด้วย
ครับผม ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็น่าจะยังเลี้ยงยังไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ
อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงนะวัวถ้าวัวเราเข้ามาเลี้ยงวัวนี่เราเราใช้ต้นทุนไม่เยอะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณอา
แต่ถึงจะไม่เยอะก็วัวเลี้ยงมันเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับเลี้ยงอะไรมันว่ามัน วัวเดี๋ยวนี้เนี่ย ปุ๊บอันนี้เราก็ปล่อยแล้วให้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปล่อยได้
อ่า
ครับไม่มีแต่เนี่ยเราปล่อยได้เลยครับ
ครับผม แล้วฤดูฝนล่ะครับคุณอาทีนี้
ดูฝนเนี่ยเราต้อง นี่เนี่ยผมผมนี่เนี่ยพายุมาดูกองฟางผมลงหมดเลย
โอ้ฟางเสียหมดเลยนะนี่
เสียหมด
<laughs>
<laughs> พายุมาก็ลงหมดเลย
ครับผม
ครับลูกป่าไม่รู้มันมี แต่ก่อนผมเลยโอ้มีแต่ตัวสวยๆตัวแม่แม่พันธุ์ดำดำแดงขนาดนี้แล้วนี่
อ่า
มันรู้แต่ตะขาบนี่ไงผมว่าตะขาบ
ตายเฉยๆเนี่ยนะ
มอง
กินฟางก็ตายกินฟางก็ดิ้นตายเลย
เจออย่างจังเลยเจออย่างนั้นเลย เล่นเล่นเลย
ไม่รู้ไปเลย
เจอจังๆก็คือมันตายใช่ไหม
ใจคาตาตาคาตาเราเลยพวกเราเราเราก็ผิดสังเกตว่ามันสาเหตุจากอะไร
มันดิ้นรนทุรายบ่
อืมดิ้นปุ๊บเดียวไม่ถึงห้าทีตายเลย
อ๋อ ยืนยืนกินฟางนะ
แต่แต่ แต่เราเราคิดว่าเราก็คิดว่าเป็นยาเราก็คิดว่าเป็นโดนโยนกินยามาเนาะแต่
อ่า
น่าจะไม่ใช่ยาแล้วถ้าถ้ายาไม่ตายเร็ว ถ้าวัวกินยามาไม่ตายเร็ว
อืม ครับผม
วัวกินยามาไม่ตายเร็วหรอก
คุณอาคิดว่าน่าจะเป็นตะขาบ
มันเป็นตะขาบพุทธขาบ
เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นตะขาบ
เพราะว่าตะขาบในพิษมันกับพวกสัตว์ประเภทนี้จะจะตายเร็วมากเลย
รุนแรง
รุนแรงครับ
อ๋อ
ผมไม่คิดว่าเป็นตะขาบนะ
ครับผม
แล้วผมไม่คิดว่าเป็นงูด้วย
เพราะอะไรครับคุณอา
เพราะว่างูเพราะว่ามันงูมันไม่น่าจะขนาดนี้หรอกว่ามันเพราะว่ามันผมเจอมัน ไม่ใช่ไม่ใช่งูเพราะว่าไม่ใช่งู
อ๋อ
ครับ แม่พันธุ์แม่พันธุ์แต่ก่อนผมเขาให้หกหมื่นห้าหมื่น
มัน
ใหญ่สูงใหญ่
หกหมื่นตัวใหญ่แดงด้วย
อ่า
เด้ง
แดงนี่เท่าตัวนี่เนี่ยนี่แม่พันธุ์
ครับผมหกหมื่นกว่า
หกหมื่นครับว่าผมอยากได้เจ็ดหมื่นห่างกันห้าพันเท่านั้นเนี่ยพอสุดท้ายตาย
โอ้โห
ตายเฉยเราโอ้ย
พูดไม่ออกเลยเนาะ
ตาย ตายเฉย
ยืนกินฟางอยู่เฉยยืนฟาง
เออยืนขานี่
อืม
ดิ้นเลย
อืม ยืนนี่เฉยเลยผมว่าโอ้มัน ผมไม่เป็นตะขาบแหละผมเป็นตะขาบ
ครับผม
เวลาเราทำความสะอาดเราขนาดเราทำความสะอาดแล้วเอาดินเข้าแบบนี้เลยพอเอาดินเข้าเนี่ยพอเอาดินมาลงเนี่ย
อ๋อนี่กองดินที่ไว้ข้างนอกนะ
ครับแต่ก่อนแต่ก่อนมันต่ำไง
อ่า
มันต่ำเราเอาดินเข้า
ให้มันสูงขึ้นแบบนี้นะ
ให้มันสูง
อ๋อ
เขตพื้นที่เราน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
น้ำท่วมนี่ออกจากเทศบาลนี่แต่ก่อนนี่
นี่สนามนี้ท่วมหมด
อืม
นี่เลยอันนี้เลย
ครับผม
ท่วมแต่ก่อนมันท่วมน้ำท่วมเราต้องถมให้มันสูง
คือเรารู้ปัญหาเนาะว่าถ้าคอกวัวต่ำๆนี่น้ำท่วมนะ
น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็มีปัญหาเยอะพวกตะขาบพวกงูอะไร
หมอมันจะเข้ามานะ
มันเข้าในพื้นที่ของเรา
ครับผม
นี่แหละเราผมเจอมาผมเจอตายมาสองตัวได้ยินตายไม่ถึงห้าที
ยืนแล้วก็ดิ้นเลย
อ่า
ดิ้นเลยขาเตะนี่นักคนนึกว่าเตะอะไรเอาไปดูเอา
ชักเดี๋ยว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 ล้มเลย
พลิกพลิกขาขึ้นไปแล้ว ไม่ถึงห้าทีตายแล้ว
อืม
ขาชัก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเหลืออยู่หมื่นกว่าบ้างแปดพันบ้างไป
ไอไอตัวที่ตายไปนะเขามาซื้อเขามาซื้อซากใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
ไปไปทำเพื่อให้พี่น้องเขาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันแบ่งพูดนะ
แบ่งพูดช่วย
อืมครับผม
ช่วยกันมาพูดนี่แหละ
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหม
แต่ก่อนผมเลี้ยงเป็นไทแก่น
เป็นยังไงบ้างสายพันธุ์นี้
ไทแก่นแต่ก่อนเลี้ยงอยู่แต่ว่ามันราคาไทแก่นถ้าเป็นตัวใหญ่นะอยู่ประมาณแต่ก่อนมันอยู่ประมาณเจ็ดพันแปดพัน
อ่า
ไทแก่นได้อยู่เจ็ดพันแปดพัน
ครับผม
ครับแต่เดี๋ยวนี้ไทแก่นก็ไม่เท่าไหร่หรอกสามพันกว่าบาทละไทแก่นเดี๋ยวนี้
<laughs> ผมได้ยินราคาวัวสามพันเนี่ยผมอยากจะหัวเราะทุกรอบเลยนะ
สามพัน สามสามพันกว่าบาทไทแก่น
มันถูกไปจริงๆนะ
ใช่
อ๋อ
ไทแก่นสามพันกว่าบาทประมาณนั้น
ครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า
ที่เราเราโปเราเรามาเลี้ยงสายสายพันธุ์แบบสายพันธุ์ผสม
ลูกผสมนะ
ลูกผสมในช่วงหลังมาก็เออตัวตัวมันใหญ่ขึ้น
ครับ
อย่างอย่างน้อยเราเลี้ยงสักประมาณประมาณปีหนึ่งหรือ สิบเอ็ดเดือนหรือไปนั่นเนี่ยสิบเดือนเนี่ยประมาณนั้นเราก็ได้อย่างน้อยก็ได้สองหมื่นกว่าแล้ว
อืม
ถ้าครบปีปุ๊บเราได้สามหมื่นแล้ว
ราคาขั้นต่ำเลยนะ
ขั้นตามสามหมื่นแล้วปีหนึ่ง
แล้ว ไอ้ตัวเล็กกับตัวใหญ่เลี้ยงแตกต่างกันไหมครับคุณอา
ตัวไหน
ไอ้วัวไทยแก่นกับวัวบรามันที่เลี้ยงทุกวันเนี้ย
โอ้ไทยไทยไทยแก่นมันมันมันดื้อนะไม่เหมือนกับพวกนี้นะไทยแก่นเพราะมันดื้อนะไทยแก่นเนี่ย
อ๋อ ครับผม
มันมันไม่เหมือนกับพวกนี้พวกนี้จะเชื่อง
พวกนี้จับถูได้นะ
ครับพวกนี้จะเชื่องเชื่องมาก
ไอ้วัวกระโดนดอนนี่มันส่วนมากมันจะตื่นเนาะ
มันจะตื่นนะมันจะตื่นจับไม่ได้แต่พวกนี้จับได้
อืม แล้วการกินการอยู่ล่ะ
การกินการอยู่พวกนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันมัน ไม่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่
อ่า
ครับ อย่างพวกผมเลี้ยงเนี่ยผม ผมเลี้ยงเนี่ยนี่ อย่างช่วงนี้นะผมติดงานอยู่ช่วงงานศพงานอะไรเนี่ยผมก็สามวันสามวันสี่วันก็ให้อยู่ในคอกนี้แหละ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้หว่านข้าวก็ไม่มี
โอกาสได้ออกเลยนะ
ไม่มีโอกาสออกเลยครับ
อ่าอ่า คือวัวกระโดนหรือวัวบราหมันนี่ก็เลี้ยงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะ
กำลังไม่แตกต่างกันหรอก
บางคนเขาบอกว่าวัวกระโดนเลี้ยงง่าย
ก็เขาเขาปล่อยเลยแต่ผมผมไม่เคยปล่อยนะเพราะพื้นที่ของผมมันปล่อยไม่ได้
อืม
มันอยู่ติดตัวอำเภอปล่อยไม่ได้
ครับ ครับผม
ติดปล่อยไม่ได้เลยถ้าปล่อยก็เข้าเข้าเข้าเขตของ ของตลาดของอะไรเราปล่อยไม่ได้มีแต่วัวทางอื่นเข้ามาครับทางเราลืมไม่เลี้ยงแบบนั้น
<chuckles> ผมไม่เชื่อเลยเพราะในตลาดมีไอ้ตัวเล็กๆวิ่งเต็มตลาดเลยนะอ่า
อืม อ่า ใช่ใช่
ครับผม
เราเราไม่เลี้ยงแบบนั้นเราเลี้ยงแบบผูกเลยตอนนี้ผูกออกตอนถ้ามีที่ผูกช่วงช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็เราผูกข้างนอกผูก
อืม
ผูกตัวตัวใหญ่ๆเอาไว้ตัวเล็กมันก็อยู่กับพ่อกับแม่ของมัน
อยู่ใกล้ใกล้พ่อใกล้แม่มันนะ
ใช่ใช่
ครับผม แล้วทำไมตัวนั้นคุณอาถึงแยกไว้ตัวเดียวข้างนอกครับ
ท้องครับ
อ๋อ มันท้อง
ท้องตอนนั้นท้อง ท้องเลยไม่กล้าให้อยู่กับฝูง
อ๋อ เดี๋ยวมันชนกันใช่ไหม
ใช่ครับท้อง
อ๋อ ครับผม
ตอนนั้นท้องก็เลยเอาไว้ข้างนอก
ครับ แล้วตัวนี้เลี้ยงวัวนี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
มันก็มีแต่ฟางกับหญ้านี่แหละสองอย่างนี่แหละแค่นี้แหละแต่หัวอาหาร
อืม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
หญ้ากับฟางนะ
หญ้ากับฟางนี่แหละ
ครับผม หัวอาหารไม่มี
ไม่มีไม่มีหัวอาหารแล้ว
ครับผม ขี้วัวก็น่าจะได้ใส่หญ้าใส่ข้าวบ้างนะ
ขี้วัวขี้วัวอยู่เออขี้วัวออกประมาณ นั่นก็ประมาณได้หกล้อหนึ่งมั้งอันนี้กันนะหก
เอาออกไปแล้วเหรอ
อืมไปแล้วอันนี้
เอาไปใส่อะไรครับคุณอา
ที่นาครับที่นาเขาซื้อมาบ้างถ้าเขาซื้อมาก็ปุ๋ยละสามสิบบาท
อ๋อ มีคนซื้อด้วยเหรอ
มีมีแต่ปุ๋ยสามถ้าแห้งนะเอาแต่ปุ๋ยละสามสิบ
อื ม ครับผม
ก็ออกจ้างเขาออกเอาออกไว้ข้างนอก
อืมอืม
คนเอาไว้ข้าง
พอได้ขายนะ
เขาได้ขายอยู่
ขี้วัวนะ
ครับปุ๋ยสามสิบแต่ก่อนผมใส่ยางใส่ยางแล้วยางมีปัญหาผมไม่ใส่
อ๋อ ทำไมถึงถึงว่าใส่ยางแล้วยังมีปัญหา
มีเชื้อรา
ขี้วัวนะ
ครับมีเชื้อรา
อ๋อ
ถ้าถ้าช่วงแรงทำให้ยางเราตายได้เลย
ขี้วัวเนี่ยเหรอครับคุณอาอ๋อ
ครับถ้าถ้า ถ้ามีความชื้นอยู่ไม่เท่าไหร่ ถ้าแรงเนี่ยตายเลยยางเราครับเพราะว่าความเค็มของมันเค็มมาก ยางผมผมแต่ก่อนผมใส่ขี้วัวแหละโอ้นี่ก็ว่าเออใส่ขี้วัวละดีเนาะใส่ใส่ไปเอาไปเอาไปเอามาเอา
อ่า
ไม่ไหวแล้วใส่ขี้วัวแล้ว
มันร้อนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันยังสดอยู่หรือเปล่า
มัน มันก็สดก็ใช่อยู่นะเพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราใส่สวนยาง สวนยางเราต้องมีความชื้นตลอด
อื
เออ
ม
พอเราไม่มีความชื้นปุ๊บขึ้นมาช่วงแรงๆเนี่ยทำให้ยางเราตายเลย
อืมอืมมันร้อนเนาะ
ครับมันร้อน
ครับผม คือเราเคยเลี้ยงช่วงแพงๆเนาะ มาเจอวัวช่วงราคาถูกๆอย่างนี้
ผมไม่ซื้อแพงซื้อมาวัวซื้อมาประมาณสี่ห้าหมื่นวันนี้มาเจอช่วงหลังเราสู้ไม่สู้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราซื้อมาพอช่วงหลังๆมาจะเอาทุนคืนไม่ได้เลย
อืม
ทุนคืนไม่ได้เลยช่วงหลังๆมาเนี่ย
ปัญหาที่เจอเลยนะ
ใช่
ซื้อมาแพง
ซื้อมาแพงด้วย
แล้วขายได้ราคาถูก
ขายด้วยราคาถูก
ถูกมากไหม
มากครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยแต่
อืม
ช่วงหลังมาเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่งช่วงนั้นมาผมผมคิดว่ามันจะมันจะไปเหมือนช่วงนั้นไง
คือ
ไปเหมือนช่วงว่าพอพอซื้อพอช่วงราคาถูกปุ๊บ มันจะผลัดปุ๊บขึ้นมาขึ้นแพงอีกทีหนึ่ง
อ่า
เออแต่มาช่วงหลังจากประมาณ สี่ห้าปีมาเนี่ยหายไปเลยมันไม่ฟื้นกันเลยไม่ฟื้น
คิดว่าจะฟื้นคืนก็ไม่ฟื้นอีกนะ
ไม่ฟื้นเลยไม่ฟื้นเลยมันมันยิ่งดิ่งยิ่งดิ่งไปเรื่อย
อ๋อ ยิ่งถูกลงไปเรื่อยนะ
ถูกลงไปเรื่อย
แสดงว่าคุณอาก็วางแผนดีเหมือนกันนะ
มันถูกลงไปเรื่อยเลย
อ่า อ่านเกมไว้เหมือนกันนะว่า เออ มันลงได้เดี๋ยวมันก็คงขึ้นนะ
เขาเราคิดแบบนั้น
อ่า
เราคิดว่าแบบนั้นมันจะขึ้นลักษณะแบบนั้น
ครับผม
ไม่คิดว่ามันจะลงลงแล้วไปลงแบบว่าไม่ไม่
ไม่กลับเลย
ไม่กลับเลยลงแล้วไม่กลับ
อื ม ลงจริงๆนะผมว่านะ
ลงจริงๆ
แล้วตั้งแต่ที่มันลงลงมาเนี่ยได้ขายบ้างยังครับคุณอา
ก็ขายอยู่ขายแค่ปีละตัวสองตัวขายเฉพาะลูกบ้างไม่
ตัวละเท่าไหร่ ถูกสุดที่ขายไป
ก็ว่าหมื่นกว่าสองหมื่นประมาณนั้นแหละมันถ้าสองหมื่นถือว่าวัวยังสวยเลยนะถ้าสองหมื่น
อ๋อ อย่างดีเลยนะ
ยังสวยเลยสองหมื่นอ่ะ
ครับผม
ถ้าสองหมื่นยังสวยเลย
อืม
ยากยากมากเลยยางยางพวกนี้กับเด็กพวกลูกๆพวกนี้เนี่ยถ้าเราจะขายเนี่ย สามพันสามพันห้ามันจะได้ไหมนี่
ตัวไหน
นี่พวกลูกสาวพวกนี้เนี่ย
อ๋อ มันถูกขนาดนั้นเลยครับคุณอา
ใช่ สามพันห้าจะได้ไหมนี่ นี่พวกนี้นี่
อ๋อ
มันถูกจริงๆ
ถ้าคนเลี้ยงออกป่าขนาดนี้นะ เหนื่อยเลยนะผมว่านะ ไซส์ขนาดนี้นะ
อืม
ถ้าสามพันห้าจะกล้าซื้อหรือเปล่านะอืม
ใช่ ใช่
นายฮ้อยก็มาซื้อเยอะอยู่ไหม หรือว่ายังไง
ก็มาเป็นช่วงมาช่วงมาอยู่มาอยู่ตอนนี้มาอยู่
ครับผม นายฮ้อยเคยมาตีตัวนี้บ้างไหมคุณอา
ก็ผมผมผมพูดราคานี้แหละ ราคาที่ผมพูดแหละสี่หมื่นกว่านี่แหละสี่
อ่า ครับผม แล้วเขามาต่อเหลือเท่าไหร่บ้างครับ
ยังยังไม่ต่อ
อ๋อ
เขาเขามาดูว่าเขาอยากได้เพราะว่า เขาเคยเคยเจอไอ้ประวัติตัวนี้มาเพราะว่าเขาเขาไม่เคยมาเห็นไง ไอ้ตัวนี้เขาเคยมาเจอแล้วว่ามันเชื่องมาก
อ่า
เขาเคยมาเห็นก็มาเชื่อโอ้อยากได้ไปก็มันเชื่องเชื่องจริงๆเจ้าของผมไม่ต้อง
ครับผม อืมอืม
จูงไปทับหรอกเจ้าของวัวแม่พันธุ์มาจูงเขาไปได้
อ๋อ เอา เอาไปทับได้เลย <laughs> เปลี่ยนมือไปทับได้เลยนะ
นี่จูงไปเลย เชื่องเชื่องนี่เชื่อง
อ่า อ๋อ
เชื่อง
ครับผม ทำยังไงวัวถึงเชื่องครับคุณอา ฝึกยังไง
แล้วก็แล้วแต่ผมเคยเลี้ยงวัวมันก็เชื่องแบบนี้ผมถ้าวัวดื้อผมจะไม่ไม่เอาไว้
เอาดูยังไงว่ามันดื้อนี่วัวนี่
ฮะ
ดู ดูยังไง
เขาผมช่วงมาแรกๆผมก็ไปอันนี้มันมันก็ไม่ตื่นนะวัวพวกนี้ไม่ตื่นมันก็มึนไม่ใช่พอมามาปุ๊บเราก็ให้กินพวกกล้วยพวกอะไรมันก็เชื่อง
อ่า
นี่ผมมีให้มะม่วงคนนี้มาให้มันกิน
อ๋อ ครับผม
เชื่องวัวเชื่อง
อืม
มันเกี่ยวคนเลี้ยงด้วยผมว่าเกี่ยวคนเลี้ยงแหละ
อาจจะเราดูแลเขาดีนะ
เกี่ยวคนเลี้ยง
สัมผัสเขาบ่อยๆเนาะ
ใช่
ครับผม
เชื่อง
อืม
ไม่ไม่มันนี่ด้วยเวลา ถ้าถ้าวัววัวเชื่องเนี่ยคนอื่นก็มาจับไปได้
อ่า
อืม ผมผมไม่ค่อยเลยผมมีแต่เขาถ้าว่าวัวเขาขึ้นเขาก็มามาแก้เชือกแล้วจูงไปเลยไปไปทับเลย
อ๋อทับเองเลยนะ
ทับเลย
จัดการเองเลยนะอ๋อ
ใช่ เชื่องไม่เคยไม่เคยทำเออทำใส่
ครับผม อืม
ผิดแบบนู้นแบบนี้ไม่เคย
ครับผม